ขอบคุณค่ะ พอแล้วไปหยิบของตัวเองได้ละ น้องเจ็บ คันทะเยอทะยาน วันนี้ไม่เล่นแล้วนะน้ำอ่ะ มีน้ำมูก แล้วก็คันตัวใช่ไหมคะ
ไป
อ้าวอีแลนหาย <laughs> น้องน้องน้องนอนลูกน้องนอน อิงค่ะไอออลีน อิงนอนลูก อืมอืมอืมเดี๋ยวตก อ๋อ ไม่ทำน้อง อืม เดี๋ยวน้องเจ็บ อ๋อลงมา เดี๋ยวน้องเจ็บลูก เดี๋ยวหงายหลัง ออลีน พี่ออ เดี๋ยวหงายหลังลูก ออจ๋า อย่าดึงของน้อง อ๋ออ๋อเดี๋ยวน้องร้อง อืมอืม ความร้ายเนี่ย อ๋อ เอาของน้องลงมาทำไมล่ะลูก น้องร้องเนี่ย <laughs> นี่ของลูกอันนี้ มา อ้าว ของลูกสวยกว่านะ มา ของลูกมีมีหมาด้วยเร็วๆ เร็ว อ่าไม่เอาแม่เอาไปทิ้งละ มานี่ มาหยิบตรงนี้ อ่าแม่เอาไปทิ้งแล้วนะ บ๊ายบาย มาเอามาหยิบอันนี้ เออของตัวเองก็มีอะ ระวังล้มระวังล้ม อืม